กับสวัสดี เอฟ ซี นอตตี้วันนี้อยู่ผมอาจารย์นอตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์นอตตี้พารวย วันนี้อาจารย์อยู่ที่ปู่องค์ดำนะครับ เข้ามากราบขอบพระคุณปู่สำหรับหวยรัฐบาลไทยเรา ไม่พูดเยอะธูปปู่เต็มเต็มเม็ดเดียวเลยสี่เอ้ยเก้าสองสองเก้านะครับ แล้วก็เข้าวิ่งสี่ตัวละล้าน สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ก็วิ่งสี่ ยังไงก็มีสี่เห็นไหมแล้วก็เก้าสองสองเก้า นะธูปปู่เก้าสองหนึ่งเนาะใครได้ดูไลฟ์เมื่อคืนก็ถูกกัน วันนี้เรามาเอานอยเอาลาวกันเดี๋ยวเราไปเอานอยก่อนเพราะว่า มันจะหมดเวลาแล้วอาจารย์มาไลฟ์ช้า นอยวันนี้เด่นหนึ่งฟันหนึ่งรูดหนึ่งวิ่งหนึ่งครับหนึ่งเก้า หนึ่งหก หกเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ฟังอีกครั้งครับหนึ่งเก้าหนึ่งหก หกเก้า หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง สามตัวมีหนึ่งหกเก้าหก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ ฟังอีกครั้งหนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ เม็ดเดียวเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูธูปปู่กันเนาะไปดูธูปปู่ก่อน เนี่ยธูปปู่นะครับลาววันนี้ ลาวนอยก็ได้นะครับเห็นตัวไหนกันบ้างอืม เห็นตัวไหนกันบ้างเอา โอ้โหตอนนี้คือหมอกเยอะนะครับนี่นี่มีแต่หมอกแต่ควันที่สำนักนะครับ เออ ลาวนะครับลาวพัฒนาเด่นหนึ่งเหมือนกันครับหนึ่ง เด่นหนึ่งรูดหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสาม สี่สาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งสองหนึ่งเก้า อืม หนึ่งสี่หนึ่งสามสี่สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งเก้าสามตัวมีหนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดฟังอีกครั้งหนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดเม็ดเดียวสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะไปแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ ใครจะบูชาปู่เวทแล้วได้เข้ากลุ่ม วี พี ก็แจ้งอาจารย์มาเลยสวัสดีนะครับไปแล้วไปอ่าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเจอกันที่กทมนะครับเดี๋ยวอาจารย์เดินทางไปกทมก็เซ็นทรัลพระรามสองวันที่สิบเก้าสำหรับวันที่ยี่สิบเนี่ยเจอกันที่บางแสนกับพัทยานะครับช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับเจอกันโอเคเนาะทุกคนลูกศิษย์ทุกคนรอติดตามในเพจออนอสิทธิ์ปู่ใหญ่ได้เลยขอบคุณนะครับสวัสดีครับ